เฮ้ยบัว เฮ้ย ได้ยินไหมเนี่ย
นี่แกทำบ้าอะไรของแกวะ
นี่แกกล้าขึ้นเสียงกับฉันกันเหรอ โอ๊ย
ช่วยด้วย อย่า
นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
หนูต้องกินยา
เอ้ยตรงไหน
อยู่ข้างบนทะลุของ
พอเลย โอ๊ย
นี่แกเป็นพี่ชายของยีบัวอย่างนั้นเหรอ พี่ชายบ้าเลยวะรังแกน้องตัวเอง
โอ๊ย ก็พี่ชายฉันไงล่ะที่ชอบแกล้งน้องที่ขี้แงขี้ขาดเหมือนแกสิจะตาย
แล้วนี่เธอป่วยเป็นโรคอะไรกัน
หนูป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมียไง พี่จำไม่ได้แล้วเหรอ
ฉันเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นที่โดนฉันรังแกแล้ว
มันบ้าของแกเนี่ย
ซึ่งแกก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าแกไม่มีสิทธิ์ไปรังแกคนอื่น อย่าให้ฉันเห็นอีกนะว่าแกรังแกคนอื่นอะ โดยเฉพาะบัวน้องแก
ตลอดเวลาที่บูแกล้งเธอมาตลอดเลยนั่นเหรอ
พี่บูชอบแกล้งหนูมาตลอด หนูกลัว หนูคิดว่าพี่บูเกลียดหนู พี่บูไม่รักหนูแล้วใช่ไหมคะ
ถึงแม้บูอาจจะนิสัยแย่แต่เขา นี่เธอน่าสงสารขนาดนี้เขาจะเกลียดลงได้ยังไง
นี่ไม่ใช่พี่บูจริงๆด้วย พี่คือใคร พี่มาอยู่ในร่างพี่บูได้ยังไง
ฉันชื่อบัว ฉันเป็นเพื่อนของบูที่โรงเรียน เขาแกล้งพี่ พี่ก็เลยสู้เขากลับ แต่ก็เลยเกิดอุบัติเหตุฝนฟ้าคะนอง พอฟื้นขึ้นมา พี่ก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
ไม่น่าเชื่อเลย ว่าสิ่งที่หนูเคยไปฟังมาจะเป็นเรื่องจริง
อะไรงั้นเหรอ แล้ว แล้วนี่รู้เรื่องของพวกเราได้ยังไง
จันทราสุริยาอาเพศ สลับดำเป็นขาว ขาวเป็นดำ มีแม่หมอคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยพี่กลับคืนร่างเดิมได้
จันทาสุริยาอาเพศ แม่หมอคือใคร พี่จะหาเขาเจอได้ยังไง
<laughs> เร็วกว่าสัญญาณ ห้าจี ก็โลกเวทมนต์เนี่ยแหละ ตอนนี้แกทั้งสองคนก็คงรู้แล้วสินะ ว่าใครจะช่วยแกได้ จากเหตุจันทราสุริยาอาเพศได้ ร้อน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 โอ๊ยเจ็บ แม่หมอ และฉันคือคนกำหนดโชคชะตา <laughs>
แม่หมอ แม่หมอ เอาผมกลับร่างทีทำยังไงก็ได้ได้โปรด
หมอคะ บัว บัว
ช่วยผมนะไม่เขาจะช่วยเรา เอาล่ะ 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 เมื่อโชคชะตานำพาให้เรามาพบกัน และนำพาเจ้าทั้งสองให้กลับมาเจอกันวันนี้ และพิธีแก้คำสาปจันทาสุริยาอาเพศก็จะได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง <laughs> และอยากดู อี พี สามไหมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันอีกที